ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมพระสิทธิ์โจนะฮะ วันนี้ก็กลับกันอีกครั้งกับคลิปของโจนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับคุณพ่อนะครับผมป๊าป๊าทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> ก็วันนี้เนี่ยสุดสัปดาห์นะฮะ ผมเนี่ยก็อยากจะมาชวนทุกคนคุยนะครับ มาทำความรู้จักกันมากขึ้นนะฮะก็วันนี้นะครับเราจะมาในหัวเรื่องนะครับว่า บ้านของผมเนี่ยทำธุรกิจอะไรนะครับ แล้วธุรกิจบ้านผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงยุคโควิดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ โอเคนะฮะเรามาถามคำถามกันดีกว่านะครับ ป๊าป๊าครับบ้านของเรานะครับ ทำธุรกิจอะไรครับผม
พ่อมาเมืองไทยตั้งแต่แรกนะ ก็ทำงานท่องเที่ยวอยู่และสุดท้ายพ่อก็เปิดบริษัททัวร์ชื่อ
อืม
Panda Holiday นำคนไทย ไป เมืองจีนหรือหลังต่างประเทศ
ครับ ก็คือง่ายๆคือทำธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ชื่อ Panda Holiday นะครับผมก็ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับผม เอ้ยพ่อแล้วพ่อเปิดบริษัททัวร์ Panda อยู่เมืองไทยเนี่ยป๊าป๊าเปิดมาตั้งแต่ปีอะไรครับแล้วตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
พ่อเปิดตั้งแต่สองศูนย์ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์สามก่อนซา
อืม ก่อนเอ่อโรคซาร์ใช่ไหม
อืม
อ๋อก็เปิดมาเกือบสิบแปดสิบเก้าปีเนาะ
อืมครับ
โอเคครับ โอเคป๊าป๊าแต่เมืองจีนเนี่ยมี
ครับ
สถานที่เที่ยวเยอะมาก แล้ว เราเปิดมานานขนาดนี้เนี่ยสิบแปดสิบเก้าปีเนี่ยที่พ่อทำธุรกิจท่องเที่ยวจีนมาเนี่ย ป๊าป๊าคิดว่าเส้นทางไหน ที่เป็นเส้นทางที่คนไทยเนี่ยควรจะไปครับ ป๊าป๊ามีแนะนำไหม
พ่อเคยได้ยินลูกค้าพูด
อืม
และพ่อก็ความรู้สึกเหมือนกันเขาบอกว่าคนไทยต้องไป เล่นเส้นทางสายไหม
อืมเส้นทางสายไหม
ครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมธรรมชาติและ ศาสนา
อืม
คือยิ่งเป็นทิเบตเหรอคนไทย
เส้นทางที่สองคือทิเบต
เส้นทางที่สองทิเบต
ทิเบต
อ่า
ที่พ่อเพิ่งไปมาในคลิปที่แล้วนะครับ
ครับ ทิเบตพ่อชอบมากเพราะว่า ทิเบตเรื่องวัฒนธรรมสมบูรณ์และเป็นเมืองศาสนา คล้ายๆกับเมืองไทยครับที่เป็นทั้งเมืองศาสนาหมดเลยครับทิเบตและคนไทยทุกคน รู้จักแต่ส่วนใหญ่จะไม่กล้าไป
อืม เพราะว่า
การดันคิดว่าทั้งสองเส้นทางนี้นะจริงๆเป็นสองเส้นทางที่คนไทยอยากไปแต่ก็กลัวกันกลัวลำบากกลัวอากาศกลัวสิ่งแวดล้อม
กลัวลำบาก
แต่สองเส้นทางนี้ตอนนี้ พ่อคิดว่าถ้าเราใช้วิธีที่ถูกต้องและวางแผนได้ดี
อืม
ไปสบายมาก
ผมถามหน่อยครับ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ย มีโควิดใช่ไหมแล้วผมอยากจะถามพ่อว่าแล้วธุรกิจตอนนี้บ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
เออ อ่า
จนถึงปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิด
ใช่บริษัท
ดีมาตลอดเลยเนาะ
ดีมาตลอดก็ก็พ่อค่อนข้างซีเรียสเรื่องคุณภาพและ
อืม
เอ่อมีอะไรเราคุยกับลูกค้าตรงๆ อย่างเช่น ราคาแพงถูกมันใช้เหตุและใช้ผล
ใช้เพจใช้ผล
และ คุณไปกับผมผมให้คุณถูกใจ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ไปคุณคิดว่าไม่สมเหตุสมผลเดี๋ยวปีหน้าค่อยเจอกันเพราะคุยกับพนักงานก็คิดอย่างนี้ตลอดเราไม่อยากเสียคุณภาพ
โอเค บริษัทพ่อตอนนั้นเนี่ยมีพนักงานกี่คน
ยี่สิบคนครับ
ยี่สิบ กว่าคนนะครับ
เคยอยู่ประจำนะยังไม่ลงหัวละทัวร์แต่หลังจากนั้นเสร็จแล้วหนึ่งก็
อยู่ประจำ ปลายปี สองพันสิบเก้า
เอ่อสองพันสิบเก้าพฤศจิกา
พฤศจิกายนโควิดมาอืม
เอ่อโควิดก็มา ลูกค้าที่จองกับเราจองจองทัวร์กับเราก็เริ่มจะ
จองทัวร์กับเรา
ลังเลไม่ไปและจะขอคืนเงินด้วย
อืม
และพ่อก็รู้สึกว่าคือน่าจะน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังไม่ได้นึกถึงว่ามันจะ
ยิ่งใหญ่เละเทะขนาดนี้นะ
ยิ่งคือเลิกขนาดคือลำบากถึงขนาดนี้พ่อก็ทนไว้อ่าก็ไม่มีรายรับเลยตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าพ่อก็รีบคุยกับพนักงานว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราก็จ่ายชดเชย
อืม
อ่าส่วนเงินให้ให้พนักงานพอใจแล้วก็ปิดชั่วคราวก่อนให้ต่างคนต่างไปหาโอกาสทำ
อืม ก็คือบริษัทเราก็ปิดชั่วคราวเนาะ
ปิดชั่วคราวแต่พ่อมีความรู้สึกว่าตัวนี้นะพ่อจะเล่นบริษัทเลยพ่อมองนะเอ่ออาจจะไม่ถูกละแต่คือคือคือความรู้สึก
คิด อืม ความคิดเห็นส่วนตัว อ่า
เอ่อพ่อคิดว่ามิถุนา
มิถุนา
ปีนี้
ปีนี้ทุกอย่างอาจจะดีขึ้น
จะมีข่าวดี อาจจะเป็นเป็นทางที่อาจจะดีทันทีเลยคือพ่อเชื่อว่าไทยกับจีนต้องช่วยกัน และตอนนี้นะเอ่อคนจีนที่อยากจะมาเมืองไทย
ก็เยอะมาก
เยอะมาก คนเยอะมากครับคิดถึงประเทศไทย อยากจะมา และถ้าหากว่ารัฐบาลจีนอ่ะคือเรื่อง
โควิด
วัคซีนอ่ะ
อ่าหากวันหนึ่งที่รัฐบาลอนุญาตให้คนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ต้องกักตัวนะ
ครับ
ทัวร์ก็จะบูมอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อันนี้พ่อคิดอย่างนี้ แต่เวลานั้นคนเตรียมตัวพร้อมมันก็จะได้ธุรกิจเยอะ ถ้าเตรียมเตรียมตัวไม่พร้อมนะก็อาจจะพลาดไป
อืม อาจจะพลาดโอกาสไป
เออ เอออันนี้คือความความรู้สึกนะ
ความคิด
เพราะฉะนั้นพ่อตอนนี้นะกำลังวางแผนว่าจะปล่อยอีกทีนึงนะครับ
ยังไงก็ตามเนี่ย มองว่าอนาคตประเทศไทยเนี่ยจะกลับมาดีได้ใช่ไหม
พ่อมั่นใจมากเมืองไทยต้องดี เพราะว่าประเทศไทยมีหลายอย่างที่
อืม
ประเทศอื่นเขาเปลี่ยนที่ไม่ได้เลยพ่อไม่ว่าอากาศภูมิประเทศ อาหารวัฒนธรรมหลายอย่าง คือทำให้คนจีนหรือคนต่างประเทศเขาคิดถึงกัน
ประมาณนี้เนาะก็วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาแค่แชร์นะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าเออธุรกิจท่องเที่ยวเป็นยังไงนะครับ แล้วยังไงก็ตามเนี่ย หลังจากที่ทัวร์นะครับ กลับมาเปิดใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อกับผมนะฮะก็จะไปจีนนะครับ ไปถ่ายคลิปให้กระจายเลยนะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โจก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วยังไงเนี่ยไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ yeah.